ผู้ถูกเลือก ชีวิตเริ่มต้นที่ 40 และนี่คือ 8 เหตุผลว่าทำไม ชีวิตของคนเรานั้น เปรียบเหมือนได้กับการเดินทาง ที่เต็มไปด้วยการค้นพบตนเอง เราผ่านบททดสอบต่างๆ ผ่านความท้าทายมาสารพัด โดยเรื่องราวที่ผ่านมาเหล่านั้น ก็ทำให้เราได้เติบโตมาจนถึงวันนี้ โดยสำหรับผู้ที่ถูกเลือก ผู้ที่ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งจิตสำนึกที่สูงกว่า เส้นทางที่เต็มไปด้วยเป้าหมาย และปัญญาภายในอันลึกซึ้งนั้น แท้ที่จริงแล้ว การตื่นรู้ไม่ได้เกิดขึ้นในวัยต้นๆของชีวิต แต่มักจะเกิดขึ้นเมื่อก้าวสู่วัย 40 ปีแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่ประสบการณ์ต่างๆ ได้ถูกหลอมรวมเข้ากับปัญญา จากความชัดเจนที่ได้เกิดขึ้น ผ่านการฟันฝ่าความยากลำบากในอดีตที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นเวลาที่จิตวิญญาณของคุณ จะเริ่มเชื่อมตรงกับเสียงเรียกอันศักดิ์สิทธิ์ มันคือจุดที่สิ่งซึ่งเคยดูว่าสับสน เริ่มปรากฏเป็นความหมายที่แท้จริง และเป้าหมายของชีวิตที่ค้นหามาตลอดนั้น ก็จะเริ่มเผยออกมาอย่างชัดเจน คุณเคยรู้สึกบ้างหรือไม่ว่า ตัวคุณเองถูกเข้าใจผิดมาโดยตลอด คุณไม่เคยเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ หรือราวกับศักยภาพที่แท้จริงของคุณ ถูกซ่อนเร้นเอาไว้จากโลกใบนี้ และหากคุณเคยรู้สึกอย่างนั้น โปรดจงรู้ไว้เถิดว่า ทุกสิ่งที่คุณได้เผชิญมาจนถึงตอนนี้ คือการเตรียมความพร้อม ทุกบททดสอบ ทุกความผิดหวัง และแม้แต่ช่วงเวลาแห่งความสงสัยที่ผ่านมา ทั้งหมดล้วนเป็นก้าวย่างที่สำคัญ ที่จะนำพาคุณไป สู่เส้นทางที่คุณถูกกำหนดไว้ให้ก้าวเดิน จักรวาลกำลังหล่อหลอมคุณ กำลังปั้นแต่งชีวิตผ่านประสบการณ์ต่างๆ แม้มันอาจจะดูยากลำบาก แต่ทั้งหมดได้มอบทั้งพลังและปัญญา ที่คุณจำเป็นต้องใช้สำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง และถ้าคุณกำลังได้รับสารนี้ในเวลานี้ โปรดจงเข้าใจไว้ว่า นี่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกัน เพราะมันคือจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความบังเอิญ คุณถูกกำหนดให้ได้ยินสิ่งนี้ เพื่อสั่นสะเทือนจิตวิญญาณของคุณ และเพื่อให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ศักยภาพสูงสุดของตนเอง โดยก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไป สู่ 8 เหตุผลอันลึกซึ้งที่ว่าทำไม ชีวิตของผู้ที่ถูกเลือกนั้น จึงเริ่มต้นการตื่นรู้อย่างแท้จริง เมื่ออายุมาถึงวัย 40 ปี คุณลองถามตัวเองอย่างเงียบๆว่า คุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะตื่นขึ้นสู่เส้นทางของชีวิตใหม่ ที่จักรวาลเตรียมเอาไว้ให้คุณตั้งแต่ต้น เหตุผลข้อที่ 1 คุณได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวาง ในช่วงวัยก่อนหน้าที่ผ่านมา บางทีชีวิตอาจดูเหมือนการต่อสู้ที่ไม่รู้จบ คุณอาจพยายามยึดเหนี่ยวสิ่งต่างๆเอาไว้ ผู้คนหรือความเชื่อบางอย่าง ที่เมื่อคุณลองมองย้อนกลับไป มันไม่เคยตอบสนองต่อความดีสูงสุดของคุณเลย คุณอาจกลัวการสูญเสียสิ่งที่คุ้นเคย แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพามาซึ่งความเจ็บปวด ความไม่แน่นอน หรือการหยุดนิ่งก็ตาม แต่เมื่อคุณก้าวสู่วัย 40 บางสิ่งได้เปลี่ยนแปลงภายในอย่างลึกๆ คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย หากแต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณได้ตระหนักแล้วว่า การเกาะเกี่ยวกับภาพลักษณ์เก่าๆของตัวเอง ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือความคาดหวังจากสังคมนั้น ล้วนเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ ไม่ให้คุณได้สัมผัสสันติจากภายใน และอิสรภาพของคุณได้อย่างแท้จริง คุณรู้หรือไม่ว่า การเรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวางนั้น ไม่เคยเกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์จากปีเดือนแห่งความผิดหวัง บทเรียนต่างๆที่ผ่านเข้ามา และการใคร่ครวญตัวเองอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณปล่อยวางจากผู้คนที่คอยดูดพลังคุณ ความเชื่ออันคับแคบที่ผ่านมา หรืออารมณ์ที่กดทับคุณเอาไว้ คุณกำลังทำการกระทำแห่งความรัก ที่มีต่อตนเองอย่างทรงพลังที่สุด และนั่นเอง คือการเปิดประตูให้ความสงบ ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ ได้หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณอายุ 40 คุณไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ในทางตรงกันข้ามแล้ว คุณกลับต้อนรับมัน เพราะคุณรู้แล้วว่าทุกการสิ้นสุด คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่สอดคล้องกัน กับโชคชะตาที่แท้จริงของคุณเสมอ เหตุผลข้อที่ 2 ภาพลวงตาแห่งเวลา ไม่ได้ควบคุมคุณอีกต่อไป ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณอาจรู้สึกเหมือนมีนาฬิกาที่มองไม่เห็น คอยเร่งเร้าคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนเสียงกระซิบที่บอกให้คุณรีบทำให้สำเร็จ รีบพิสูจน์ตัวเอง รีบก้าวตามมาตรฐานที่สังคมกำหนด แรงกดดันที่บอกกับคุณว่า คุณควรประสบความสำเร็จเมื่อถึงอายุเท่านี้ ควรมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อถึงอายุเท่านั้น สิ่งเหล่านี้สร้างทั้งความเครียด และความไม่พอใจอย่างไม่จำเป็น แต่เมื่อคุณก้าวเข้าสู่การตื่นรู้ที่แท้จริง คุณจะเริ่มมองเวลาในมุมใหม่ คุณได้ตระหนักแล้วว่า เวลาไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามหรือหวาดกลัว แต่คือสิ่งที่คุณสามารถไว้วางใจได้ คุณเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่า จังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งในชีวิต ล้วนเกิดขึ้นตรงตามเวลาที่ควรจะเป็น ไม่มีการพลาดโอกาส ไม่มีความล่าช้า ทุกอย่างถูกวางไว้แล้วอย่างสมบูรณ์ คุณจึงไม่ต้องเร่งรีบ เพียงเพราะกลัวตกหล่นอีกต่อไป แต่คุณเริ่มเดินไปข้างหน้าด้วยความตั้งใจ ด้วยความมั่นคง และด้วยความเชื่อมั่นที่ว่า สิ่งที่เป็นของคุณนั้น ย่อมมาถึงในเวลาที่สมบูรณ์ที่สุดเสมอ และเมื่อความเข้าใจเช่นนี้หยั่งรากลงในใจ ความกังวลจากอดีต และความไม่แน่นอนในอนาคต ก็ไม่อาจมีอำนาจเหนือคุณได้อีกต่อไป เพราะคุณรู้แล้วอย่างแน่ชัดว่า คุณอยู่ตรงที่ที่คุณควรอยู่แล้วในเวลานี้ เหตุผลข้อที่ 3 คุณได้ค้นพบเป้าหมายแท้จริงของชีวิต หากมองย้อนกลับไปในวัยหนุ่มสาว คุณอาจเคยสับสน เคยหลงทาง หรือเคยถามตัวเองว่า ฉันเกิดมาทำไมกันแน่ คุณอาจลองเส้นทางต่างๆ ลองทำอาชีพมานับไม่ถ้วน พยายามไขว่คว้าความสำเร็จจากสิ่งภายนอก แต่ก็ยังรู้สึกว่าในใจของคุณนั้น ยังมีชิ้นส่วนบางชิ้นที่ขาดหายไป แล้วคุณล่ะ เมื่อคุณลองคิดกลับไป คุณเคยเป็นอย่างนั้นหรือไม่ และเมื่อคุณก้าวถึงวัย 40 ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เศษเสี้ยวประสบการณ์ที่เคยดูไร้ความหมายในอดีต เริ่มประกอบกันเป็นภาพใหญ่ที่สมบูรณ์ เหมือนจิ๊กซอว์ที่ถูกวางลงอย่างพอดี คุณเริ่มเห็นแล้วว่า ทุกการต่อสู้ ทุกความยากลำบากที่คุณเผชิญ ไม่เคยสูญเปล่า มันคือการเตรียมคุณ มันคือการกลั่นกรองคุณให้เข้มแข็ง และคมชัดขึ้นจากภายใน ทักษะที่คุณได้พัฒนา ปัญญาที่คุณได้เรียนรู้ ล้วนหลอมรวมเพื่อพาคุณเข้าสู่พันธกิจอันศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตของคุณเอง และในตอนนี้ คุณไม่รู้สึกหลงทางอีกต่อไป ในทางตรงกันข้าม คุณกลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แรงดึงดูดที่พาคุณเดินสู่เส้นทาง ที่คุณถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่แรก คุณก้าวสู่เป้าหมายนั้นด้วยความมั่นใจ ด้วยความรู้ที่ว่า ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้ เพื่อการเติมเต็มภารกิจนี้ คุณมีมันอยู่เรียบร้อยแล้ว เหตุผลข้อที่ 4 คุณไม่ต้องการการยืนยันจากใครอีกต่อไป ในอดีตที่ผ่านมานั้น บางทีคุณอาจเคยโหยหาการยอมรับ ต้องการให้ใครต่อใครเข้าใจคุณ ต้องการให้คนเห็นคุณค่า ไม่ว่าจะจากครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้แต่จากสังคมโดยรวม คุณอาจเคยปรับเปลี่ยนตัวเองบางส่วน เพียงเพื่อให้ได้รับการยอมรับ แต่เมื่อคุณก้าวสู่วัย 40 ความต้องการเช่นนั้นเริ่มเลือนหายไป คุณจะตระหนักได้ว่า การยืนยันเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด ก็คือการยืนยันจากข้างในตัวคุณเอง คุณไม่ต้องรอคำอนุญาต เพื่อเป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป คุณเลือกที่จะยืนหยัดในความเป็นจริงแท้ของคุณโดยสมบูรณ์ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายการตัดสินใจของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องปกป้องความเชื่อของคุณ หรือพิสูจน์คุณค่าของคุณให้กับใคร คุณคือคุณอย่างมั่นใจ อย่างจริงแท้ และอย่างไม่หวั่นไหวต่อเสียงภายนอก ความมั่นคงใหม่นี้คืออิสรภาพที่แท้จริง มันทำให้คุณได้ใช้ชีวิตบนเงื่อนไขของคุณเอง โดยไม่ต้องแบกรับน้ำหนักของสายตา หรือความคิดเห็นจากผู้อื่นอีกต่อไป เหตุผลข้อที่ 5 การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณ ได้ทวีความเข้มข้นขึ้น เมื่อคุณเดินทางมาถึงวัย 40 จักรวาลได้ส่งสัญญาณนับครั้งไม่ถ้วนให้แก่คุณ ผ่านความบังเอิญที่เต็มไปด้วยความหมาย ผ่านเหตุการณ์ที่พลิกผันเปลี่ยนชีวิต และผ่านประสบการณ์ต่างๆ ที่ค่อยๆเปิดดวงตาภายในของคุณให้กว้างขึ้น สิ่งลวงตาของโลกทางวัตถุ เริ่มค่อยๆเลือนหายไป เปิดทางให้คุณได้เห็นความเชื่อมโยงอันละเอียดอ่อน ระหว่างทุกสิ่งในจักรวาล คุณเริ่มตระหนักแล้วว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกการพบเจอ ทุกบททดสอบ ทุกชัยชนะ ล้วนถูกจัดวางไว้อย่างแม่นยำ เพื่อยกระดับจิตสำนึกของคุณ สัญชาตญาณที่ครั้งหนึ่งนั้น อาจเป็นเพียงเสียงกระซิบเบาๆ หากแต่ในตอนนี้ มันกลับดังชัดเจนมากยิ่งขึ้น และคอยนำทางคุณด้วยความมั่นใจ คุณหันมามีสมาธิมากขึ้น คุณภาวนา ทบทวนตนเอง และสร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง กับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใน คุณไม่จำเป็นต้องค้นหาคำตอบจากโลกภายนอกอีกต่อไป เพราะคุณเริ่มเชื่อมั่น ในปัญญาที่ผุดขึ้นจากข้างใน คุณรู้สึกถึงความสงบ ความหมาย และความมั่นใจว่า คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เหตุผลข้อที่ 6 พลังงานของคุณเปี่ยมอำนาจมากขึ้น เมื่อปัญญามาพร้อมประสบการณ์ คุณเริ่มตระหนักถึงพลังงาน ทั้งของตัวคุณเองและของผู้อื่น คุณรู้แล้วว่าอะไร ที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ และอะไรที่กำลังดูดกลืนพลังงานชีวิตของคุณ ในวัย 40 ปี คุณไม่เสียเวลาไปกับผู้คน หรือสถานการณ์ที่บั่นทอนคุณอีกต่อไป คุณเลือกปกป้องความสงบภายใน และรักษาพลังงานไว้สำหรับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ คุณรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนรอบตัว และรู้ทันทีว่าอะไร ที่เหมาะสมกับเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความสงสัยในตัวเอง หรืออิทธิพลต่างๆทางด้านลบ ที่ครั้งหนึ่งเคยควบคุมคุณเอาไว้ มาบัดนี้มันไม่อาจมีอำนาจได้อีกต่อไป และด้วยพลังภายในที่มั่นคง คุณเริ่มดึงดูดผู้คน และโอกาสที่สอดคล้องกับตัวตนสูงสุดของคุณ ความสามารถในการดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา ก็มีความชัดเจน และทรงพลังมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า คุณไม่ใช่ผู้สังเกตชีวิตเฉยๆ แต่คุณคือผู้สร้างชีวิตอย่างมีสติ ด้วยทุกความคิด ทุกอารมณ์ความรู้สึก และทุกการกระทำที่คุณได้ทำลงไป เหตุผลข้อที่ 7 คุณโอบกอดความสันโดษ โดยไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยว ผู้ที่ถูกเลือกย่อมเข้าใจว่า ความสันโดษไม่ใช่คำสาป แต่คือพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับการไตร่ตรอง การเยียวยา และการเชื่อมต่อกับจักรวาล ในวัย 40 ปีนั้น คุณเริ่มเห็นคุณค่าของช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ คุณมองว่ามันไม่ใช่ช่องว่างที่ต้องรีบเติมเต็ม แต่คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งคุณสามารถได้ยินเสียงภายใน และเสียงของจักรวาลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แทนที่จะมองหาการรบกวนจากภายนอก คุณกลับพบความสุขในความสงบของตนเอง ใช้ความสันโดษเพื่อปรับจิตวิญญาณ ให้กลับสู่เป้าหมายที่แท้จริง และชำระล้างพลังงานของคุณให้สดใสอีกครั้ง คุณตระหนักได้แล้วว่า คุณไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆเลย เพราะวิญญาณสูงสุด จักรวาล และตัวตนที่สูงกว่า ได้อยู่กับคุณเสมอมา ความเงียบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งที่หนักอึ้ง บัดนี้กลับกลายเป็นอิสรภาพที่เบาสบาย และเป็นพลังที่เสริมให้คุณ ได้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น เหตุผลข้อที่ 8 คุณเริ่มใช้ชีวิตเพื่อตัวคุณเองได้อย่างแท้จริง หลายสิบปีที่ผ่านมา คุณอาจใช้ชีวิตภายใต้ความคาดหวังของผู้อื่น ครอบครัว สังคม หรือแม้แต่เสียงภายในของคุณ ที่คอยบังคับตัวเองตลอดมา คุณอาจยอมกดทับความฝัน และความปรารถนาของหัวใจเอาไว้ เพียงเพื่อที่จะเข้ากับกรอบ ซึ่งไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อคุณเลย แต่เมื่อถึงวัย 40 ปี ความจริงหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นมา ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะใช้เพื่อทำให้คนอื่นพอใจ โดยแลกกับความสุขของตัวคุณเอง คุณเริ่มให้การอนุญาตกับตัวเอง เพื่อการไล่ตามความฝัน เพื่อก้าวเดินบนเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ และเพื่อใช้ชีวิตตามเสียงเรียกของวิญญาณคุณ โดยที่ไม่ต้องคอยขอโทษใคร คุณไม่วัดความสำเร็จด้วยมาตรฐานภายนอกอีกต่อไป แต่คุณกำหนดความหมายของมันด้วยตัวเอง และนี่แหละ ที่คืออิสรภาพที่แท้จริง คุณวาดเส้นชีวิตของคุณด้วยมือของคุณเอง ตั้งขอบเขตของตัวเองอย่างมั่นคง เคารพความต้องการของตัวเอง ไม่น้อยไปกว่าการเคารพผู้อื่น ชีวิตของคุณจึงกลายเป็นผืนผ้าใบ ที่คุณกำลังวาดผลงานชิ้นเอกลงไป ซึ่งสะท้อนถึงตัวตนที่แท้ของคุณจริงๆ และด้วยอิสรภาพใหม่นี้ คุณจึงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เต็มไปด้วยความหมาย และเชื่อมั่นอย่างไม่สั่นคลอนว่า สิ่งที่ดีที่สุดกำลังรอคุณอยู่เบื้องหน้าแล้ว และหากว่าในตอนนี้ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ หรือได้มาถึงวัย 40 ปีแล้ว โปรดจงรู้ไว้เถิดว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด หากแต่คือการเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตของคุณ บททดสอบ ความเจ็บปวด และประสบการณ์ทั้งหลายที่คุณได้เผชิญมา มันไม่เคยสูญเปล่าไปเลย มันถูกจัดวางอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อการหล่อหลอมคุณ ให้เป็นตัวตนที่คุณถูกกำหนดให้เป็นมาตั้งแต่แรก และนี่คือเวลาของคุณ เวลาที่คุณจะลุกขึ้นมา เวลาที่คุณจะโอบกอดพลังภายใน และเวลาที่คุณจะก้าวเข้าสู่เสียงเรียกอันศักดิ์สิทธิ์ของวิญญาณคุณอย่างแท้จริง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน My Manifest สวัสดีครับ